บ้านพักในวัย หกสิบสี่ ปี จิ๊ก เนาวรัตน์หลังหย่าสามี เรียกได้ว่านักแสดงรุ่นใหญ่ จิ๊ก เนาวรัตน์เป็นสาว สองพัน ปีเลยทีเดียวเจอครั้งไหนก็สวยเป๊ะเหมือนเดิมตลอด ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้มาเปิดใจเรื่องราวต่างๆผ่านทางรายการดัง เห็นพี่จิ๊กเป็นคนสนุกสนานเฮฮาเสียงดังแบบนี้พี่จิ๊กเคยวีนเคยดุใครหรือเปล่า พี่เป็นคนที่เสียงดังตรง แต่ใจลึกๆพี่ไม่มีอะไรเลย จิ๊กเป็นคนที่ชอบความตรง ชอบความยุติธรรม มีคนบอกว่าพี่หยิ่งเดี๋ยวนี้เรียกแคสงานก็ไม่ไป โทรไปเช็คคิวงานติดต่องานบางทีก็ไม่รับ จริงค่ะเมื่อก่อนพี่ทำงานเยอะมากนะ จริงค่ะเมื่อก่อนพี่ทำงานเยอะมากนะ เคยนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์จากกทมไปสมุทรสาคร ถ้ามอไปพี่ก็คงไม่มีชีวิตมานั่งอยู่ตรงนี้ พี่ไม่เอาอีกแล้วชีวิตที่เอามาเสี่ยงเพราะรับงานชนไปชนมา ส่วนเรื่องแคสงานที่ไม่เอาเพราะพี่ไม่อยากแข่งกับใคร เพราะพี่ไม่อยากรับรู้ว่าอีกอาทิตย์หนึ่งพี่ไม่ได้งานนั้นแล้ว ประเด็นที่บอกว่าพี่จิ๊กเตรียมตัวทำพินัยกรรมให้ลูกแล้วจริงเหรอ มันไม่ใช่พินัยกรรม เกี่ยวกับสมบัติอะไร แต่มันเป็นพินัยกรรมเกี่ยวกับชีวิตของตัวเรา ถ้าวันหนึ่งมันเกิดอะไรขึ้นมาเกี่ยวกับปั๊มหัวใจขึ้นมา เราจะไม่ทำลูกทั้งสอง รู้ไหมว่าพี่ทำพินัยกรรม รู้เขาก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะมันเป็นส่วนตัวของเรา คือสมบัติของเราแบ่งกันเรียบร้อยหมดแล้ว เราไม่อยากให้ลูกมานั่งผิดใจกัน พี่ไม่ชอบที่คนเรามีสมบัติมากๆ พอจากไปลูก จากรักกันกลับมาแย่งสมบัติกัน ลูกชายพี่จิ๊กคนโตอยู่ที่อเมริกา ใช่ค่ะ ตอนแรกไปเรียน ตอนหลังไปอยู่กับญาติ สุดท้ายเขาก็ไปทำร้านอาหารไทยอยู่ที่นั่น ที่พอร์ตแลนด์ เป็นร้านเล็กๆ ไม่ได้เจอกันคิดถึงไหม เขาไปได้สองปีละ พี่ก็คิดถึงเขานะ อยากให้เขากลับมาเยี่ยมบ่อยๆไหม พี่ว่าอย่าไปบังคับ ลูกทุกคนพี่จะไม่บังคับ พี่เป็นคนตามใจลูกมากค่ะ ตอนเดินเข้ามารายการขนาดเข้าขนาดนี้ยังสวยอยู่เลย เนื้อหอมไหม ไม่ค่ะ พี่ไม่ได้เปิดแล้วไม่ได้ปิดตัวเอง แต่พี่ก็ไม่ได้ชอบใคร เพราะว่าพี่รู้สึกว่าชีวิตพี่คบใครไม่ได้หรอก เพราะพี่เป็นคนที่ค่อนข้างเห็นแก่ตัวในตัวเองนะ พี่ไม่ค่อยเอาใจผู้ชาย แต่พี่จะเอาใจใส่ในตัวเองมากกว่า ชีวิตพี่มีพร้อมสมบูรณ์ทุกอย่างยกเว้นเรื่องของความรัก พี่จะบอกว่าคนเราเนี่ยความรักมันไม่มีสมบูรณ์แบบกันทุกคนหรอก ในโลกใบนี้เพียงแต่ว่าเราจะยอมรับสิ่งนั้นได้ไหม เพราะว่าคนเราเกิดมาในโลกใบนี้ เราไม่สามารถทำให้คนข้างๆเคียงข้างเรา รักกันมาเป็นปี ถึงใช้ชีวิตแต่งงานอยู่ด้วยกัน คนเราต่อให้รักกัน ยี่สิบ ปี แต่งไปแล้วเลิกกันก็มี หรือต่อให้รักกัน สิบ วัน แต่งงานแล้วเลิกกันก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่ายึดเวลา ยึดอยู่อย่างเดียวก็คือทำวันนี้ให้ดีที่สุด เราพอใจไหม เรารักเขามากขึ้นไหม อย่าไปมองว่าเมื่อวานที่ผ่านมา ผู้ชายไม่มีวันอยู่กับเราคนเดียวในโลกหรอก เพราะว่าเมื่อหลุดออกจากประตูบ้านไปแล้ว เขาก็อาจจะมีกิ๊กนู่นนี่นั่น ซึ่งธรรมดามาก เพราะฉะนั้นเราอย่าดึงหัวใจ อย่าจิก อย่าคว้าหรืออะไร เข้ามาอยู่กับตัวเราคนเดียว มันไม่ได้นะ การถูกนอกใจจากคนที่รักทำให้เป็นกำแพงไม่ศรัทธาในความรักจริงหรือเปล่า จริงๆพี่ศรัทธาในความรักมากนะ แต่เมื่อความรักของพี่มันไม่ได้เป้าตามศรัทธาที่มันต้องการ ฉะนั้นเราก็อย่าไปมีมัน ถ้าเราตั้งเป้าสูงจนเกินไปนะ มันไม่เจอ สำหรับพี่ พี่เปิดประตูตลอดในเรื่องของความรัก แต่มันแค่ยังไม่มีใครเข้ามาเท่านั้นเอง